Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเป็น Mega Moto ครับ
ถามหา Benz W204 เราก็จัดมาให้กันอีกแล้ว
ครับผม
ต้องบอกกับผู้ชมว่ารถคันนี้นะครับสภาพสวยกริบสวยมากและเป็นสีดำ
ใช่ฮะ
อย่างที่คุณผู้ชมอยากได้นะครับ
ครับ
เดิมสนิทนะครับใครอยากขับเดิมๆต้องคันนี้
ครับผม
หรือใครอยากจะได้ไปแต่งต่อเป็นสไตล์ตัวเองก็จัดไปนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า
ใช่ฮะ
Benz นะครับ C Class นะครับตัวนี้จะเป็นเจ้า W204
ครับ
ไม่ใช่ 204 ธรรมดานะครับคันนี้เป็นตัว Avantgarde
ใช่ฮะ
นั่นก็คือตัวท็อปสุดของเขานะครับคันนี้เป็นรถปี 2009 สภาพมันเป็นยังไงเดี๋ยวน้องอุ้มกับพี่เบนซ์พาคุณผู้ชมไปชมนะครับ
ครับ เอาละฮะคุณผู้ชมมาต่อมานะผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชมเจ้าเบนซ์สุดหรูนะคันนี้นะ W204 คันงามคันนี้นะ
ครับผม
ขออนุญาตเริ่มแต่งหน้าครับผม
ครับผมข้างหน้านี้ขอเริ่มโลโก้ที่เป็นแบบดาวจมนะครับผมบอกเลยว่าดูสปอร์ตมากๆนี่รับเข้ากับกระจังหน้าที่เป็นโลโก้
ครับผม
Mercedes-Benz ใหญ่ๆอย่างนี้บอกเลยว่าดูสปอร์ตดูสวยมากนะครับ
ใช่แล้วฮะ
แล้วก็นี่สมบูรณ์ด้วยนะไม่มีซี่หักฟันหลอนะคิ้วโครเมียมเงาวับนะครับผม
ครับ
แล้วก็คิ้วล่างนี้ก็เงานะสภาพสวยงามนะครับ
ใช่ครับผม
ไฟหน้าคันนี้ถือว่ายังใสอยู่นะครับผมตาโปรเจคเตอร์นี่สวยงามชัดๆนะครับไม่มีลอกนะ
ครับ ครับ
คันนี้กันชนหน้ามีเซ็นเซอร์มา6จุดฝั่งละ3ก็อยู่ครบใช้งานได้ปกติครับผม
โอ้ ดังสะใจแน่นอนนะ
ใช่ครับผมแล้วก็นี่ล้อหน้าเป็นล้อเดิม Mercedes-Benz นะครับแล้วก็
ครับ
ยางนี่ดอกยางลึกๆเลยนะใช้ได้อีกนานเลยนะของ Pirelli ด้วยนะ
ครับผมแล้วต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะหลายๆคนนะฮะถามหาคันสีดำนะฮะเมื่อไหร่จะมีมาครับวันนี้มีมาแล้วนะฮะแล้วผมต้องบอกเลยนะสีสันของเขานะสวยงามทั้งคันนะคุณไม่จำเป็นจะต้องไปเก็บสีจุดไหนสักจุดเลยนะคุณผู้ชมตัวถังเดิมบางทุกจุดฮะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับผมแล้วนี่นะคมสันสวยคิ้วโครเมียมนี่แนบสนิทสวยงามเงาวับเลย
ครับผม
แล้วก็ล้อหลังเป็นล้อเดิม Mercedes-Benz เช่นกันนะครับยาง Pirelli ดอกยางลึกใช้ได้อีกนานเลยครับผม
มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมก็โคมไฟหน้านี่ครับผมใส่วับเลยนะครับผมตาโปรเจคเตอร์ตาไฟสูงใน reflector ในนี่สมบูรณ์ไม่มีร่องนะครับ
ครับ
คิ้วโครเมียมข้างล่างนี่สวยงามนะแล้วตรงนี้ผมว่าความรู้สึกมันเหมือนพวกตระกูลแบบ C63 เลยอย่างนี้เลยนะนี่คิ้วโครเมียมดูแบบสปอร์ตมากสวยงามครับแล้วก็กันชนหน้าฝั่งนี้ก็เซ็นเซอร์3จุดอยู่ครบนะครับผม
ใช่ฮะ ครับผม ครับผม
นี่ฝั่งนี้เห็นไหมแดดเข้าบอกเลยเงาวับเงามากโหสะท้อนแดดสวยงามเลยนะครับแล้วก็
ใช่ฮะสวย ครับ
นี่ตัวถังบางๆเช่นกันนะครับ
ครับผม
ล้อเดิม Mercedes-Benz ยาง Pirelli ดอกยางลึกๆใช้ได้อีกนานครับผม
ครับผม
แล้วก็เมื่อกี้ฝั่งนู้นไม่ได้ชี้ให้ดูนะแต่ก็อยู่ครบนะนี่เพจตัวอวังกาศครับผม
เพจอวกาศนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็ทะเบียนของเขาไม่ได้ขาดนะ4 มิถุนายน 2565นะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ใช่ครับผมแล้วก็นี่เดี๋ยวก่อนนี่ไม้กระทั่งที่ปัดน้ำฝนนะเขายังใช้ของ Mercedes-Benz เลยนะ
ใช่ฮะเรียกได้ว่าใส่ใจนะฮะทุกอย่างนะรายละเอียดทุกชิ้นนะฮะคุณผู้ชมครับเดิมอย่างนี้ขับกันดีเลยนะผมบอกเลยคุณลองดูดิโหตรงไหนถามว่าตรงไหนมันมีหนาบ้างไม่มีเลย
สมบูรณ์มาก ครับ ใช่ ใช่ครับ
เราการันตีเลยนะว่าตัวถังของเราทุกจุดนะฮะบางแน่นอนคุณผู้ชมฮะ
ใช่แล้วก็คิวโครเมียมฝั่งนี้ก็แนบสนิทเช่นกันนะครับผมล้อหลังเดิม Mercedes-Benz ยาง Pirelli ดอกยางลึกใช้ได้อีกนานเช่นกันครับผม
มาดูด้านบั้นท้ายของเธอบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านท้ายนะครับก็ไฟท้ายฝั่งซ้ายนี่นะสภาพสวยงามวับเลยสีแดงชัดๆสีไฟใสนี่ใส่กลิปเลยนะครับผม
ครับ ใช่ฮะ
แล้ว C2 ล้อยังอยู่ครบนะครับมือเปิดโครเมียมอยู่แล้วก็โลโก้ดาว
ครับ
<laughs> โลโก้ดาวของ Mercedes-Benz นะสวยงาม
สวยงาม
Kompressor อยู่ครบทุกตัวเงาวับทุกตัวนะครับผมไฟท้ายฝั่งขวาสีแดงสีใสสภาพสวยงามเช่นกันครับผม
ครับผม กริบเลยนะฮะ
ใช่แล้วก็ด้านหลังนี่จะได้เซ็นเซอร์มาถอยมา4จุดนะก็อยู่ครบใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็คิวโครเมียมนี่แนบสนิทสวยงามนะครับผม
ครับ ครับผม
ก่อนที่จะเปิดกระโปรงหลังนี่ให้ดู2ดอก
โอ้โห
นี่เปิดดอกแรก
ครับ
ปึ้งนี่ดอกนี้นะขวามือนะ
โอเคเป็นลงมาหน่อย
ปิดลงมา
ปึ๊บ
อันนี้ดอกซ้ายมือ ปึ๊บนี่ใช้งานได้2ดอกปกติครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมฮะมาถึงด้านบ้านท้ายฮะต้องบอกเลยโล่งๆสะอาดตาจริงๆนะคุณผู้ชม
ใช่แล้ว
พรมทุกอย่างซ้ายขวาหน้าหลังเป็นของเดิมโรงงานทุกชิ้นสภาพอยู่ที่ต้องบอกว่าสภาพอยู่ในความเขาเรียกว่าสวยงามเลยนะสวยงามทุกชิ้นจริงๆใหม่
ใช่ ดูใหม่มาก
คือลองบอกคุณผู้ชมว่าพอเปิดแค่ฝาท้ายเนี่ยได้กลิ่นเบนซ์ออกมาเลย
ใช่เลยหอมมาก
กลิ่นออกมาเลย
ใช่ครับแล้วก็
กลิ่นเป็นยังอยู่นะจ๊ะ
ใช่แล้วอันนี้เขาก็เสริมพรมกระดุมเข้ามาให้นะทำให้เนี่ยถาดตรงนี้จะไม่สกปรกเลยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยดูถาดหลังนี่ใหม่มาก
มันจะได้ไม่ใช่ครับผม กลิปเลย
ใช่แล้วก็พลาสติกตัวนี้ก็ยังอยู่นะนี่ของใช้งานได้ปกตินะของกันตรงนี้
ครับ
ล้ออะไรยังอยู่นะครับผมแล้วก็แม่แรงแล้วก็ขอลากก็ยังอยู่ครบปกตินะครับ
แล้วต้องบอกว่าคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะฮะ
นี่อยากให้ดูท้ายนะบอกเลยว่าสวยมากนะสวยกริบเลยนะแล้วก็นี่ไฟห้องสัมภาระติดอยู่นะครับแล้วก็ไฟแดงกระโปรงหลัง
ครับผม
ติดอยู่ครับผม
ครับ
สามเหลี่ยมฉุกเฉินอยู่ครบครับ
มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะครับก็จะเป็นรหัส M271 4 สูบ 1,800 cc พ่วงระบบ Kompressor นะครับ
ครับผม ใช่ฮะ
แล้วตัวนี้ก็คือเป็นตัวฝาร่องแล้วนะ
ครับ
ก็เป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ขึ้นของตัว M271 เขาแล้วพอได้ Kompressor มาพ่วงอัดอากาศเนี่ยบอกเลยว่าขับมันขึ้น
ใช่ครับ
ประหยัดน้ำมันมากขึ้นบอกเลยว่าขับรับประกันได้เลยสนุกแน่นอน
ครับผม นะฮะแล้วคุณผู้ชมลองดูนี้สภาพเครื่องของเขานะสวยๆใสๆแห้งๆเนี่ยนะทุกจุดนะคุณลองดูนะเป็นความเดิมของเขานะการดูแลรักษาที่ดีมาจากเจ้าของเก่านะเดิมทุกจุดจริงๆนะผมการันตีคุณผู้ชมเลยนะฮะว่าเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะฮะ
ครับ ใช่แล้ว ครับ ครับผม มาดูอีกหนึ่งความเดิมของคันนี้นะครับผมนี่กระจกหน้า Mercedes Benz นะครับผมก็ยังเดิมอยู่นะบานหน้าฝั่งซ้าย Mercedes Benz หลังซ้ายบ้านใหญ่อยู่นี่ Mercedes Benz นะครับหลังซ้ายบ้านเล็ก นี่ Mercedes Benz กระจกบานหลังนี่ Mercedes Benz เดิมๆโรงงานนะครับ แล้วก็ต่อกันที่หลังขวาบานเล็ก Mercedes Benz หลังขวาบานใหญ่ นี่ Mercedes Benz นะครับแล้วก็ฝั่งคนขับนี่ Mercedes Benz โรงงานทุกบานครับผม นะก่อนให้ดูภายในถือรอเลยนี่กุญแจ2ดอกเมื่อกี้ให้ดูตอนเปิดกระโปรงท้ายไปแล้วนะก็คือใช้ได้ทั้ง2ดอกครับผมแล้วก็นี่คู่มือพวกเครื่องเสียงนะแล้วก็นี่ book service ของเขาตอนที่เป็นป้ายแดงนะครับผมนี่นะอยู่ครบทุกเล่มเลยเป็นคู่มือภาษาไทยนะครับนะอยู่ครบถ้วน นะต่อภายใน
เอาละคุณผู้ชมฮะมาถึงภายในรถยนต์สุดหรูคันนี้กันบ้างนะขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายนะฮะ
ครับผม ครับผมก็นี่ข้างบนนะครับเป็นหนังบุนุ่มนะสภาพสวยงามนะครับผมทีมสีเงินตรงนี้บอกเลยว่าสวยมากดูสปอร์ตมากนะครับ
ครับ ครับผม
มือเปิดโครเมียมสวยงามปุ่มสวิตช์ตรงนี้ไม่ลอกนะครับแผงข้างนี้ขาวจั่วสะอาดเลยเส้นด้ายไม่มีขาดนะครับ
ครับผม
ไฟมุมประตูสีแดงตรงนี้ติดปกตินะครับ
ครับผม
ช่องลำโพงไม่มีแตกหักครับผม
ครับผม
กระจกไฟฟ้าครับผมลงลื่นๆออโต้นะครับ
ครับ
ขึ้นลื่นๆออโต้เช่นกันครับผม
ครับผมเอาละฮะ
เดี๋ยวลองทีดูกระจกปรับข้างนะครับ
กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคุณผู้ชมครับไปทางซ้ายครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม เป็นยังไงกันบ้างต่อมาต้องบอกเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะว่าภายในของเขาเนี่ยใหม่มากนะฮะข้างนอกก็สวยนะภายในของเธอนี่ก็ช่างใหม่กิ๊บเลยนะบ่งบอกถึงว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษามาได้อย่างดีมากคุณลองดูที่หนังเบาะก่อนนะทุกอย่างนะฮะของเดิมของเขาไม่มีแตกไม่มีขาด
ครับ ใช่
เบาะนี่แน่นปักเลยทรงยังดีอยู่เลยนะคุณผู้ชมทั้งเบาะนั่งแล้วก็พนักพิงต่อมาก็ระบบไฟฟ้าฮะ
ใช่ครับ ครับผมก็นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอ memory ไว้ก่อนกด M กด1หนังติดนะนี่บอกอยู่อย่างนี้นะครับผม
ครับ
เราเลื่อนหน้าก่อน แล้วก็ถอยหลัง กระดกข้างหน้าขึ้นกระดกลง กระดกข้างหลังขึ้น ลง พนักพิงนะครับผมขึ้น ลง แล้วก็หัวหมอน ลง ขึ้นแล้วก็ที่ปรับไปเมื่อสักครู่นี้ครับผมกดเลขหนึ่งนี่ปุ๊บนี่เห็นไหมมันกลับตำแหน่งเดิมครบ นี่ memory ใช้งานได้ปกติครับ
ครับผมมาถึงแดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้านะผมต้องบอกเลยคืออยากจะบอกตามความรู้สึกคือมันคือรถน้องๆป้ายแดงเลยนะ
ใช่
คือทุกอย่างของเขาเนี่ยสวยสะอาดตานะฮะและออปชันไม่ว่าจะเป็นของเดิมของเขาทุกอย่างอ c เซสซอรี่หรืออะไรที่ประกอบกับรถจะเป็นของเดิมแล้วก็สวยงามด้วยนะและใช้งานได้หมดด้วยนะฮะคุณผู้ชมทุกอย่าง
ใช่ครับ ใช่
control แอร์ control วิทยุทุกอย่างเป็นของเดิมฮะระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติฮะตรงนี้มีเก๊ะนะฮะนี่เปิดได้ก็ต้องปิดได้ นี่นะฮะมีม่านนี่เปิดไว้วางแก้วได้2ใบนะฮะปิดได้ครับผมตรงกลางนี่เปิดได้ครับก็ต้องปิดได้คุณดูดิ
ครับ นี่แล้วหัวเกียร์เขาเป็นเพจแต่งแบบ AMG ด้วยนะ
ใช่ครับผม
สวยนะ แล้วก็เมื่อกี้พี่เบนซ์ลืมอันนึงเก๊บนเก๊บนเปิดหน่อยเปิดหน่อย
ขอโทษขอโทษตรงนี้นะปึ๊บ
นี่มันเป็นจอซ่อนอยู่ข้างในเห็นไหม
นี่ ใช่ฮะ
ก็ติดใช้งานได้ปกติครับ
Mercedes-Benz
ใช่แล้วก็นี่พี่ก๊อฟถอยมาหน่อยนี่ตะข่ายด้านข้างนี่ก็ยังอยู่นะใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ scuff plate Mercedes-Benz นี่สภาพสวยงามเงาวับเลย
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะคุณผู้ชมครับ
ครับผมก็เริ่มท่านบนนี่นะครับผมเป็นหนังบูนุ่มนะบอกเลยว่าสภาพหนังสวยมากทีมสีเงินตรงนี้นี่ก็เงาสวยงามนะนี่เห็นไหมแดดสะท้อนเนี่ยบอกเลยว่าสวยมาก
ครับผม ครับผม
มือโครเมียมสวยงามปุ่มสวิตช์ตรงนี้ไม่ลอกนะครับแผงข้างประตูเส้นได้นี่ชัดๆนะขาวจั๊วสะอาดเลยครับผมไฟมุมประตูสีแดงนี่ตรงนี้ติดปกตินะแสงมันเข้าอาจจะมองไม่เห็นนะแต่ติดปกตินะช่องลำโพงไม่มีแตกหักสภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับกระจกไฟฟ้านี่ลงเป็นออโต้ลื่นๆเลย
ครับ
ขึ้นเป็นออโต้ลื่นๆเช่นกันครับผม เดี๋ยวลงให้ดูอีกทีนะครับ นี่ปรับข้างไฟฟ้านะครับผมขวา ซ้าย ขึ้น ลงนี่ใช้งานได้ปกติครับ
เอาละคุณผู้ชมฮะมาถึงเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะคุณผู้ชมครับผมให้ดูเลยนะฮะสภาพของเขาว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคุณผู้ชมนะหนังเดิมนะคุณผู้ชมตรงนี้นะอาจจะมีรอยบ้างเล็กน้อยนะคุณผู้ชมตรงปีกตรงนี้นะฮะแต่ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะฮะคุณผู้ชมครับผมหนังทุกอย่างเนี่ยฮะได้เลยนะฮะเรียงตัวกันสวยนะฮะไม่ได้ร่นนะฮะและทรงของเขายังดีอยู่ทั้งเบาะนั่งและพนักพิงนะอาจจะมีดำๆบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวผมจะคีนให้ดีที่สุดนะฮะคุณผู้ชมนะฮะตรงนี้นะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ใช่ครับ ครับ ครับผม ใช่แล้ว ครับผม ครับ
เทสระบบไฟฟ้าหน่อยฮะ
พี่กอบขอเช่นเคยครับผมกด Memory กดเลขหนึ่งเอ้ยกด M แล้วกดเลขหนึ่งดังติดนะครับของ Memory แล้วนะ เบาะเดินหน้า ถอยหลัง กระดกหน้านะครับผมขึ้น ลงกระดกหลังขึ้น แล้วก็ลงพนักพิงนะครับผมขึ้น ลงหัวหมอน ลง แล้วก็ขึ้นแล้วรบกวนพี่เบนซ์ปรับพวงมาลัยไฟฟ้าก่อนเลยครับ
ครับผมลงนะฮะคุณผู้ชมควบคุมได้สี่ทิศทางนะขึ้นนะคุณผู้ชมต่อไปก็ยืดแล้วก็หดเข้าไปนะฮะคุณผู้ชมเอาให้สุดไปเลยดีกว่า
นี่ก็พอเราเสร็จใช่ไหมผมก็จะกดเลขหนึ่งแต่ฝั่งคนขับเนี่ยมันจะซิงค์มากกว่าฝั่งคนนั่งก็คือเขาจะได้ปรับพร้อมกระจกข้าง พวงมาลัยแล้วก็เบาะนะเมื่อกี้ผมเนี่ยผมปรับให้ดูดีนี่กระจกผมปรับเพี้ยนไปเลยนะ
ครับผม ครับ
นี่แล้วผมก็จะกดเลขหนึ่ง เห็นไหมกระจกเบาะพวงมาลัยกลับเข้าตำแหน่งเดิมครบครับผม
ครับผมเอาละฮะคุณผู้ชมฮะไหนๆก็มาพวงมาลัยแล้วนะฮะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าพวงมาลัยเขาอยู่ในสภาพที่โอ้โหวัดีกูสวยงามมากนะปุ่มเปิมทุกอย่างชัดเจนนะฮะ multifunction นะคุณผู้ชมเดิมโรงงานนั่นเองนะคุณผู้ชมเอาละฮะมาถึงด้านไมล์กันบ้างคันนี้ต้องบอกเลยนะว่าวิ่งไม่เยอะนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
145,710 กิโลเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
อ่ะบนหัวผมกันบ้างนะฮะฝั่งด้านขวาครับมีอะไรกันบ้างฮะนี่มีกระจกนะฮะคุณผู้ชมเปิดมาไฟติดนะฮะ
นี่ ครับ
ขออนุญาตปิดนะครับฝั่งด้านซ้ายผมบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับผมเปิดมาครับไฟติดนะฮะคุณผู้ชมอ่ะตรงกลางบ้างฮะอันนี้อ่ะให้ดูไฟอ่านหนังสือก่อนข้างขวาติดนะ
ครับ นี่ เป็นสีขาวนะสวยมาก
ข้างซ้ายติดนะฮะคุณผู้ชมตรงกลางบ้างนะฮะนี่ติดแล้วถ้าเกิดผมกดปุ่มนี้จะไปติดข้างหลังนะฮะคุณผู้ชมกดปุ๊บหน้าดูปุ๊บเปิดตรงนี้ปิดได้เรียบร้อยทุกอย่างใช้งานได้หมดระบบไฟฮะ
ครับ ครับผมแล้วก็ขอไปกับอย่างคือคันนี้บางคนก็เรียก easy start เอ้ easy start นะบางคนก็เรียกแบบเป็นแบบ kick start นะ
ครับ
คือนี่เรากดแค่นี้ เห็นไหม start นะ
ใช่ฮะ
อันนี้ดอกที่หนึ่งนะ ผมดับก่อนแล้วก็นี่เอาดอกสำรอง ใช้ได้2ดอกครบถ้วน
มาถึงห้องโดยสารแถว2ด้านหลังกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวานะฮะ
ครับผมก็หนังข้างบนเป็นหนังบูนุ่มนะครับสีดำสภาพหนังสวยงามนะครับทีมสีเงินตรงนี้นี่เงาวับสวยงามเลยมือโครเมียมสวยงามช่องลำโพงเล็กตรงนี้สวยงามนะครับเส้นได้ชัดๆไม่มีขาดนะครับข้างแผงข้างประตูขาวจั๊วลำโพงใหญ่นี่ไม่มีหักนะครับไฟมุมประตูสีแดงติดครบปกตินะครับกระจกไฟฟ้านี่เป็นออโต้ลื่นๆเลย ขึ้นเป็นออโต้ลื่นๆเช่นกันครับผม
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านซ้ายมือผมกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับสภาพหนังด้านบนสีดำสวยงามฮะคุณผู้ชมทิมนะฮะไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีริ้วรอยนะสภาพหนังตรงกลางนะฮะหรือข้างล่างนะช่องลำโพงทุกอย่างนะไฟติดนะสวยงามนะไร้ตำหนินะคุณผู้ชม
ครับ ใช่
ขออนุญาตเทสระบบไฟฟ้าฮะนี่เป็นไงฮะ ลงอย่างลื่นนะคุณผู้ชมขึ้นก็ต้องอย่างไวแน่นอนนะคุณผู้ชมครับ
ใช่
แล้วเป็นเบนซ์นะฮะขาดไม่ได้เลยนะสำหรับแอร์แถว2นะคุณผู้ชมครับผมแอร์แถว2ของเขาเนี่ยควบคุมอุณหภูมิได้ควบคุมแรงลมได้อีกตั้งหากนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ใช่ครับผมคือความพิเศษของเขาก็คือรุ่นทั่วไปเนี่ยมันจะใช้แรงลมจากตู้หน้าเพื่อมาที่ข้างหลังคันนี้เขาเป็นโซนหลังแยกมาให้เลยคุณสามารถควบคุมอุณหภูมิของตัวเองได้เลยตามพัดลมตามแรงตามใจชอบได้เลยครับผม
ครับ ครับผมมาลองมาดูเบาะกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมฮะเป็นตัว C นะฮะเพราะฉะนั้นนะภายในอาจจะไม่ค่อยใหญ่มากแต่ผมบอกได้เลยว่านั่ง
ครับ
4-5 คนสบาย
ใช่ไม่อึดอัดครับ
นะฮะคุณผู้ชมไม่อึดอัดนะ สภาพนะสวยงามนะทุกอย่างนะเป็นหนังเดิมนะฮะไม่แตกไม่ขาดได้คุณดูดิโอ้โหไม่มีร่นเลยเป็นไง
แล้วคือบอกเลยนะสีเบาะดูน่านั่งมาก
ใช่ฮะเรามาดูพนักพิงกันบ้างนะข้างหลังนะฮะสวยงามทุกอย่างทุกจุดจริงๆนะฮะและที่ขาดไม่ได้ก็คือเท้าแขนตรงกลางฮะ
ครับ
เอาลงมาฮะเฮ้จะเก็บของเราก็ต้องเปิดนะฮะคุณผู้ชมเอ๊ะไว้แก้วน้ำได้ไหมวะ
กดปุ่มปึ๊ก
กดอ้าวกดอึ๊บคุณดูโอ้โห
นี่เนี่ยกลางใช้งานได้ปกติเลย
เจ๋งอะคุณผู้ชม
เท่นะ
อีกหนึ่ง option นะคุณผู้ชมครับที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะก็คือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคุณผู้ชมอาจจะไปลุยทางฝุ่นหรือทางขรุขระหรืออะไรก็ได้ที่มันมีโคลนนะฮะเลอะยันไฟหน้านะฮะมันจะมีอีกหนึ่ง option ก็คือการฉีดล้างไฟหน้านั่นเองนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งคันนี้ยังใช้ได้อยู่นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ นี่เป็นไงนี่ฮะคุณผู้ชมครับผมมันก็จะฉีดล้างไฟหน้าได้อยู่นะฮะ
เปียกกันไป
เต็มหน้ากูเลย ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พวกเรา3คนก็อยู่ในเจ้า W204 Kompressor Avantgarde ตัวท็อปคันนี้
ครับผม
ครับ
ให้ดูความสวยงามของเธอหน่อย
ครับ
กริบ
เป็นยังไงเปิดจอยดิเปิดจอยดิ
สวย สวยเดิมสวยเดิม
กดปึ๊กนี่
เห็นไหมมีจอ
ขึ้นมา
สวยใสสวย
ด้วยนะ
นี่มันใช้แล้วนี่ก็ใช้งานได้
ใส
นี่หัวเกียวดิ
ปกตินะ นี่หัวเกมจีนแล้วก็ตรงนี้กิ๊ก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 นี่
เห็นไหม
ก็มีตู้เซฟอ่ะเนี่ยใช้งานได้ปกติ
นะ ครบนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ แล้วก็นี่หน้าจอนิดนึงระหว่างรถติดๆก็นี่ cruise control ให้ดูก่อนเลยนี่เห็นไหมใช้งานได้ปกตินะ แล้วก็ระบบริมกดปึ๊กเนี่ยก็ใช้งานได้ปกติเช่นกันนะ
บอกด้วยระบบริมคืออะไร
ระบบริมก็คือมันจะเป็นการล็อกคันเร่งไว้สมมติผู้ชมตั้งไว้50
อ่า
เหยียบยังไงมันก็ไม่เกิน50 บอกเลยนะมีประโยชน์มากนะสำหรับถนนประเทศไทยที่มีจับความเร็วเยอะขนาดนี้
อ่า อ่า
เราล็อกสมมติเรารู้ว่าถนนเส้นนี้วิ่ง90ได้แค่90แล้วก็ล็อกริมเลย90 เราก็จะไม่เผลอตัวเพราะว่าต้องพูดตรงๆว่าอย่าง
อ่า
Mercedes-Benz น่ะบางทีเราวิ่ง110 120 140ไม่รู้ตัวเลย
อ่า
เพราะมันแบบมันนิ่มเราไม่รู้ตัว
ก็ ใช่ก็คือระบบริมก็คือมีเขาเรียกว่ามีประโยชน์
ใช่
กับพวกที่ใช้ความเร็วเดี๋ยวความเร็วมันจะเกินล็อก 90แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเข้าช่องจ่ายทางด่วนผิดผมบอกเลยว่าจุก
ใช่
ตาย
จุก
กูเกือบแย่วันนั้นน่ะ
<laughs> เกือบ
ตาย
โอ้โห
ลง
ค่าปรับหมูสร้างบ้านกันเลยทีเดียวไปเลย โอ้มาดูดิ
คอมเพรสเซอร์ด้วย
อุ้ย Kompressor เอ้ย
ไอ้อ้อมไอ้อ้อมไอ้อ้อมไอ้เหี้ย
พอกันโอ้
ไอ้อ้อม
เอ้ยจำเนินเอ้ยพอแล้ว โอ้โห โอ้ย
มัน
มึงมันนี่ใจกูจะวาย
เมื่อกี้คลิกดาวเดี๋ยว Tiptronic
อ่า
นี่3 2นะ
อ่า
ดึงนะ2ปื๊ด2 3 4 5มันจะเข้าเป็นเลข D ก็ใช้งานได้ปกติครับผม
นะครับก็คือระบบคอมเพรสเซอร์เขาที่อัดอากาศแบบนี้เนี่ยที่ดูแรงจริงๆมันคล้ายๆกับ supercharge
ใช่
ถ้าเป็นฝั่งอเมริกันเขาก็จะเรียกว่า supercharge
ใช่ก็คือในหลักการอย่างพวกเทอร์โบเนี่ยบางทีมันต้องมีการล้อรอบเพราะว่ามันต้องเอาไอเสียไปอัดแล้วกลับมาไอค่อยกลับมาอัดที่เข้าไอดีใหม่
อ่า อ่า
ส่วนคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันเป็นระบบที่ไปพ่วงกับตัว มูเล่สายพานเลย
อ่า
ทำให้รอบมันก็จะมาไวกว่าเทอร์โบโดยพอสมควรเลยแหละอย่างที่กดไปแกกดปุ๊บมันก็ปูดเลยอ่ะพวกนี้มันจะแบบ
อ่า อ่า
boost ไวกว่าก็เมื่อกี้โหบอกเลยว่าพละกำลังเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยสมบูรณ์แน่นอน
อ่า
ขับแบบโหมันมากเมื่อกี้กดทีเดียวพุ่งปูดเลยส่วนเกียร์เมื่อกี้รอบสูงๆก็เมื่อกี้ต่อนิ่มเลยนิ่มทุกเกียร์เลยนะแล้วก็รอบต่ำๆก็นิ่มเช่นกันส่วน
อ่า
Tiptronic ก็ใช้งานได้ปกติ
ครับ
ส่วนช่วงล่างเนี่ยสมบูรณ์แน่นอนเพราะเมื่อกี้ผมพุ่งขนาดนั้นนะแล้วจ้ำเลยอ่ะ
ไม่มีเสียงกุกกักนะช่วงล่าง
ใช่แล้วไม่มีการแบบจ้ำแล้วไม่มีเลื้อยเลยด้วย
ครับ
แล้วก็ feel คันนี้ก็บอกเลยว่าออกไปทางนุ่มนวลนะ
ครับ
จะแบบสไตล์ C-Class อาจจะกระด้างนิดนึงกว่า
นิดเดียว
S Class หน่อย
ใช่
แต่โดยรวมก็บอกเลยว่าถือว่ายังนิ่มนะ
ผมบอกเลยนะใช้งานในชีวิตประจำวันไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ในเมืองในกรุงเทพหรือจะใช้ต่างจังหวัด
ใช่
เหมาะมากนะครับไซส์นี้นะครับนี่แอร์แยกด้านหลังผมบอกเลย
ใช่
เย็นถึงใจนะครับ
ใช่
ปรับอุณหภูมิได้นะครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะปรับได้ปรับแรงลมได้นะครับ เห็นไหมฮะลมออกดีมาก ด้านหลังนะครับ สวยๆ
ใช่
งามแน่นอนนะครับ
อ่ะเดี๋ยว
มาทดลองขับกัน
ใช่แล้วเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวสายเข้าไปนิดนึงเดี๋ยวจะให้ดูว่าเซ็นเซอร์เขาก็ยังใช้งานได้ด้วยนะ นี่นะแป๊บนึง
มีโหมดไอ้นี่ไหม autopilot
<laughs> อยากให้มีนะยังอันนี้ยังไม่มี
ไม่มีนะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวตรงนี้แป๊บนึง
นี่นะฮะตอนนี้ดูแผงประตูไปก่อนนี่ครับทิมสีบอลนะคุณผู้ชมยังอยู่ในสภาพที่ดีงามนะครับ
ครับ
ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีรอยเลยนะครับเห็นไหมฮะแผงประตูเขา สวยไหมจ๊ะ ดูเธอสิ
อ่ะนี่ขออนุญาตเจ้าของรถนิดนึงนะ อ่ะนี่ข้างหน้านี่วีโก้นี่ก่อนเลย
เล่นเขาเลยทีเดียว
<laughs> ไม่ดูเซ็นเซอร์หน้า
ดูเซ็นเซอร์นะครับกี่เม็ดแล้ว
นี่มาละเริ่มมาละ
เห็นไหมขึ้นแล้วเห็นไหม
เริ่มละ อ่ะขออนุญาตแค่นี้ก่อนแล้วกันใจคอไม่ดีเซ็นเซอร์หลังก่อนที่กระจกหลังนะ นี่ถอยแล้วโตต้าวิท
อ้าวเบาๆ
ว้าว
เห็นไหมฮะเริ่มขึ้นยังเอ่ย
นี่มาแล้ว
เห็นไหมฮะเริ่มขึ้นแล้วนะ
ยะ นี่ก็
3 เมตร 4 เมตรแล้วนะ
ใช้ได้ปกตินะ
เห็นไหมฮะ
นี่ก็คือใกล้มากมันก็ดังติดเตือนอย่างนี้
ครับ
ปกตินะครับ
ครับ
ครับ
เวลากลับรถนะครับ
ครับ
กลับร้านกันต่อเดี๋ยวเรามีรีวิวคันต่อไปสำหรับคันนี้ต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าหลายๆคนหากันอยู่แล้วสำหรับเจ้า W204 นะต้องทันจริงๆซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดห้ามโวยเด็ดขาด
ครับผม
สวยพร้อมขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องไปนั่งวัดใจว่าจะไปเจอรถอุบัติเหตุตกน้ำ
ครับ
หรือรถกอไม้ต่างๆนี่คือรถเลขไมล์แท้สภาพไม่มีอุบัติเหตุไม่มีตกน้ำการันตีสภาพ
ครับผม ครับผม
คันนี้ผมส่งต่อให้กับผู้ชมนะครับในราคา 569,000 บาทเท่านั้น
ครับ
และยังจัดไฟแนนซ์ได้ด้วย
คันนี้นะฮะเริ่มต้นดาวที่ 149,000 บาทเท่านั้นฮะ
ก็ดาวแค่ 149,000 และต้องบอกกับคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับคันนี้คือตัวท็อป
ใช่ครับผม ครับ
Kompressor Avantgarde
ใช่ฮะ
นะฮะเช็คราคากันก่อน
ครับ
และเช็คสภาพด้วยเสมอ
ครับ
นะครับมันต้องเช็คคู่กัน
ใช่
บางคนบอกโอ้ยคันนู้นขายอยู่ราคาเท่านี้เอง
ถูกจัง
โถ่เอ้ยผมจะบอกให้เราเป็นเต็นท์
คุณไปดู ใช่ฮะ
ถ้าคันนั้นสวยจริงขายราคาเท่านั้นนะมาอยู่ที่เราแล้ว
ใช่ฮะ
เอาง่ายๆเลยนะคิดกันแบบง่ายๆ
ถูกต้องใช่
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ